โอ้ยท่านผู้ชมครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นเร็วมากครับ เห็นไหมครับขึ้นเร็วมาก แล้วน้ำก็ยังมาแบบถล่มทลาย ตรงนี้นะครับก็กันไว้นิดๆ ไม่รู้จะทำยังไง เออแต่น้ำน้ำในสระยังเหมือนเดิมนะครับน้ำในสระยังเหมือนเดิม เนี่ยตรงนี้ขึ้นมาเยอะแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหลเข้ามาแล้วไหลเข้ามาแล้ว ไหลเข้ามาแล้วครับ นี่เข้ามาหมดแล้วครับล้อมรอบหมดแล้วน้ำ โอเคครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับมาดูทางนี้บ้างครับมาดูทางนี้บ้างเดินตามไปเลยไม่ต้องตัดคลิปแหละ เดินผ่านบ้านไป เดินผ่านบ้านไปตอนนี้ก็ได้แต่ ทำใจหรือเปล่าครับ เนี่ยครับนี่ครับดูครับน้ำมันปริ่มขึ้นมาหมดแล้วครับเนี่ย น้ำมันปริ่มขึ้นมาหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย ทำยังไงทำยังไงทำยังไงด้านโน้นด้านโน้น เห็นไหมครับขึ้นมาสูงแล้ว ขึ้นมาเร็วมากนะครับเมื่อเมื่อสัก สิบนาทีเนี่ยผมเอาตรงไหนนั้นฮะตรงตรง ตรงต้นกล้วยอ่ะได้โกย bedding ขึ้นมาเพราะว่าเพิ่งลง bedding ไป น้ำปริ่มๆไหมครับตอนนี้ โอ้ขึ้นมาสูงมาก เอาละครับ ทีนี้ถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้ผมจะทำยังไง นี่มูลไส้เดือนนะครับเพิ่งร่อนเมื่อคืนนี้นะได้ความภาคภูมิใจ หัวเราะไว้ ถ้ามันมากวาดไปนี้จะทำยังไงเนี่ยกะละมงกะละมัง เออทำไงดีวะ อ่ามาดูสิครับมาดูสิเห็นไหมครับเห็นไหมครับน้ำมันน้องน้ำมันมาหมดแล้วครับเนี่ย น้องน้ำมาหมดแล้วอ่าตอนนี้มูลไส้เดือนต้องเก็บมูลไส้เดือนตรงนี้ก่อน นะเก็บมูลไส้เดือนตรงนี้ก่อน ผมว่าถ้ามันมาจริงๆเนี่ยมันมันลอยไปหมดแล้วครับพวกนี้เนาะมันก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้ทำความสะอาดให้ผมมั้ง <laughs> รับรองสะอาดกริบเลยแหละทีนี้เอาเอาเอามึงมึงมึง นี่ bedding ครับ อันนี้เลี้ยงกับพื้นครับผมให้ดูให้ดูนะครับ ให้ดูก่อนก่อนที่น้ำจะมาเผื่อมันกวาดไปจริงๆอันนี้ต้นไม้ครับ อันนี้หิมารายันครับสุกแล้วก็มีครับนี่ นี่ตอนมาสุกแล้วอาใจดีสู้เสือก่อนกิน เห็นไหมครับ เนี่ยต้นไม้กุหลาบครับกุหลาบอ้าวดูไว้นะครับ ยังไม่รู้จะทำยังไงกับมัน ถ่ายคลิปไว้ก่อนเกินมาจริงๆก็จะได้เปิดคลิปดูว่าเออ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะนี่เห็นไหมครับต้นนี้อุ้ยงามมากเลย ต้นนี้จะขายสักพันห้าครับเนี่ย เนี่ยสักพันห้าเห็นไหม พันห้าคุ้มนะครับดูต้นใหญ่นะเอาขายของก่อนเลย เนี่ยได้กี่กิ่งครับเนี่ยท่านซื้อไปหนึ่งสองสามหกกิ่งเลย เริ่มออกรากแล้วด้วย อ่าตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็สวยครับนี่ตัดมาสวยมากเลย ออกรากแล้วด้วยครับนี่นี่ก็ออกรากแล้วโอ้สุดยอด นะมีความสุขนี่นี่นี่ <laughs> ยังไม่รู้จะทำยังไงนะเนี่ยนะ ยังไม่รู้จะทำยังไงนะเนี่ยนะ ใจดีสู้เสือไว้ก่อนครับ อันนี้ก็ปล่อยมันรกไปก่อน ปล่อยรกไปก่อนเพราะฝนตกทั้งวันทั้งคืน นะครับนี่โอ้ยทูน พี่งาเอ้ยต้นทูนนี่แหละดีที่สุดที่รับมาจากพี่งา นี่ยังมีขาเหลืออยู่สองต้นพี่งาครับแต่ทูนนี่สวยมาก สวยมากนะครับ น้ำล้อมรอบหมดแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เหลือนิดเดียวครับเนี่ยจะขึ้นมาแล้วนี่ เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว อ่าทางนี้เป็นไงบ้างครับทางนี้เป็นไงบ้างครับ เอาละเห็นตะเพิ่นถ่วมบัดนี้ถ่วมจะคล้องแล้วบาดนี้มันคักบ่ อันนี้เพิ่งเอา เอามูลไส้เดือนออกนะครับนี่เพิ่งเก็บไป เอาดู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 บรรยากาศครับ ก่อนที่น้ำใหญ่จะมา อ่านี่ต้นมะม่วงครับนี่มะม่วง งูเห่าลิ้นงูเห่านะครับเนี่ยโอ้ยงามมากเลย รับรองมาคงไม่ขังจนมะม่วงผมตายหรอกเนาะ เนี่ยล้อรถมึงเอ้ยแบบนี้ ทำมาเนี่ยมันจะปลิวไปไหนบ้างเนี่ยเอา อ่านี่อันนี้อันนี้ปุ๋ยหมักไม่กลับกองครับอันนี้ปุ๋ยที่ทำไว้ประมาณ เกือบ สองเดือนแล้วมั้งตรงนี้เนาะโอ้ยงามมากครับเนี่ย งามมากเลยครับงามมากเลยสูงราวๆเกือบเกือบเมตรนะครับตรงเนี้ยนะพอมันย่อยสลายมันก็เหลืออยู่แค่นี้ละ โอ้ยถ้าเกิด ถ้าเกิดน้ำมาจริงๆเนี่ยมันจะเฮ็ดจังไดเนี่ยมันจะว่าไปหมดบ่ อ้าวอันนี้ว่ามะนาวครับมะนาว อันนี้แป้นปลาจีนครับเพิ่งปลูกนะครับติดดอกแล้วด้วยนะงามเลยงามเลย มันก็มีแคงเกอร์มันลงนิดๆนะปล่อยมันก่อน อ่าดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศครับพี่น้อง ด้านหน้าน้ำก็เต็มหมดแล้ว น้ำมันเต็มหมดแล้วครับด้านหน้า อ่าดูด้านหน้าดูด้านด้านต้นหิมาลายันผมนะครับพวกนี้ยังไม่เอาลง วันนี้น้ำท่วมเนี่ยเอานี้ลงดีกว่ามั้ง เนี่ยอันนี้ตอนใหม่ครับตอนใหม่ อันนี้ตอนตอนท้าฝนเลยเนี่ย ดูซิมันเป็นยังไงเห็นไหมครับตรงนี้ก็จ่อเข้ามาแล้ว โอ้ยมะละกอต้นนี้อย่างดกเลยครับเนี่ย เกิดน้ำมามันสิลมบ่ล่ะ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ ทำใจครับทำใจเดี๋ยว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 ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะไป เอาขึ้นที่สูงแล้ว อ่า ท่านดูมะละกอเตี้ยตัวนี้นะครับนี่มะละกอเตี้ยครับ ปลูกพร้อมกันกับต้นนี้นะครับอันนี้ก็เตี้ยเหมือนกันเห็นไหม ปลูกวันเดียวกันเลย นี่คือสัญชาตญาณนะครับ มันโดนอะไรบดบังมันหนีเลยสูงเลี้ยวเลยบานนี่ สูงบักสูงเลยครับอ่าพวกนี้ถึงเตี้ย นี่เตี้ยเตี้ยเตี้ย อ่าอันนี้ก็ติดลูกแล้วครับนี่ ติดลูกแล้วอย่างงามเลยเห็นไหมครับ ผมไปขายต้นละสี่สิบบาทไม่แพง อ่ามีความสุข กับเล่นการเล่นคลิปครับวันนี้ก่อนที่ฝนฟ้าจะมาฟ้าก็มืดตึ๊บ ขอภาวนานะครับอย่าท่วมนะครับไม่รู้จะทำยังไง อ่าดูไว้นะครับดูไว้ว่าพวกนี้มันจะอยู่สภาพเดิมไหม ถ้ามันมามันก็ปลิวหมดเลยตอนนี้มีไส้เดือนทุกบ่อนะครับเนี่ยเยอะด้วย เนี่ยไส้เดือนเยอะด้วยครับ ตัดมันซะก่อนเนาะไส้เดือนเยอะมากเลย พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเนี่ยที่เลี้ยงอยู่ในนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ไส้เดือนค่อนข้างเยอะนะเห็นไหมเพราะว่า พอฝนมันมาชุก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 พอฝนหยุดนี่ไส้เดือนก็พรึบเลยแหละทีนี้ไส้เดือน ทั้งนั้นเลย โอเคนะครับเจ็ดนาทีสามสิบหก วินาที ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับ ถ่ายไว้ ก่อนน้ำจะมาท่วมสมมติมันท่วมเนาะ ให้ท่านเห็นสภาพความเป็นจริงว่านี้คือก่อนน้ำจะมา ถ้าน้ำมาแล้วมันจะเหลืออะไร <laughs> มันจะเหลืออะไรครับ อ่าโลกๆอย่างนี้มึงมามึงกวาดไปหมดเอาน้ำนะเอามึงมาเฮ้ ช่วยทำความสะอาดบ้างโอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาไส้เดือนขึ้นที่สูงครับเอาไส้เดือนไว้ก่อน ในบ้านก็บ้านชั้นเดียวครับเนี่ยถ้ามันมามันก็เรียบร้อยแหละข้างในอ่ะแต่ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มันก็จะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่แถวนี้แหละ เนาะ โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ คลิปพิเศษต้อนรับน้ำท่วมก่อนที่น้ำจะมา แต่ตรงนี้เป็นมูลแล้วครับสวยมากเลยเนี่ยผมต้องเก็บมูลตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับสวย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 นี่ไหม ถ้ามาท่วมตรงนู้นโอ้เสียดายเลย ก็จะฟื้นดินะเนาะ <laughs> ก็จะฟื้น นู่นนะครับอ่าท่านท่านดูตรงนี้นะครับที่ผมถ่ายตอนแรกตอนนี้มันจ่อขึ้นมา เห็นไหมครับขึ้นมาเยอะเลยครับเนี่ยนะ ขึ้นมาเร็วมากเลย โอเคคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองครับปลอดภัยจากน้ำท่วมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้านะครับ โทรถามข่าวให้กำลังใจได้ <laughs> อยากโทรเนาะ มาโทรกับว่าเป็นยังท่วมคือท่วมครับ ดูกันต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ เจอน้ำท่วมตอนนี้ชัยภูมิก็รอบสองแถวโนนไทยโนน เนี่ยวันนั้นดูข่าวนะแถวโนนไทยแถว พระทองคำอะไรก็โดนไปสองรอบสามรอบแล้วนะโคราชเราก็เจอหนักครับปีนี้ ขอให้ท่านมีความสุขครับ เก้านาทีสามสิบสี่วิสามสิบห้าวินาทีครับสวัสดีครับบุญรักของมิ่งครับผม